สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot คลิปนี้เป็นคลิปความดวงความรักของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานเนี่ยเป็นพลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ มาฟังกันเลยนะครับ ขอพลังงานไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ดวงความรักนะครับ พลังงานไพ่ใบแรกของคุณเป็นพลังงานของ King of Wands เป็นพลังงานของคนมุ่งมั่นคนที่ขยัน หรือตอนนี้โฟกัสถึงเรื่องงานอย่างเดียวอยู่ก็ได้นะครับ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โฟกัสถึงเรื่องงานของตัวเองความขยันความตั้งใจมีพลังงานของสองเหรียญเป็นพลังงานของความพยายามการประคับประคอง การวนกลับมาพูดคุยกันนะครับ มีพลังงานของสิบดาบความพยายามที่ผ่านมาความทุ่มเทที่ผ่านมาเหนื่อยกับความพยายามที่ทุ่มเทให้กับใครสักคนหนึ่งไม่เห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เราดูแล มีฝ่ายคนที่เจ็บอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า มีพลังงานของเดวิลนะครับ เป็นพลังงานแห่งการติดพันธนา พันธนาการกับสิ่งต่างๆเนี่ยเดวิลคือพลังงานของกิเลส เป็นพลังงานของคนที่เจ้าชู้ก็ได้นะครับ กับอดีตที่ผ่านมาอาจจะเจอคนที่เจ้าชู้หรือยังเอาใครออกจากความรู้สึกการติดพันธนาการกันไม่ได้นะครับ มีพลังงานของแปดเหรียญเป็นพลังงานแห่งการความตั้งใจโฟกัสในสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ กับงานหน้าที่ความรับผิดชอบของคุณตอนนี้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Page of Wands เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นหรือการเดินทางสิ่งใหม่ๆนะครับ อ่า มีพลังงานของ ห้าถ้วยเป็นพลังงานของความเศร้ากับอดีตที่ผ่านมาความผิดหวังความเสียใจถ้วยที่มันล้มไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว ความเสียใจแต่คุณจะกลับมาโฟกัสถึงถ้วยที่ยังไม่ล้มคือความ ตัวของคุณเองนะครับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Hermit การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะโฟกัสถึงเรื่อง อยู่ เงียบๆของตัวเองก็ได้นะครับ มีพลังงานของ แปด มีพลังงานของหกดาบเป็นพลังงานความคิดเป็นพลังงานแห่งการ move on ออกมาจากความรู้สึกกับปัญหาที่ผ่านมาสู่เส้นทางของคุณ การที่คุณเหมือนพายเรือให้ใครนั่งสักคนหนึ่งตอนที่พาย ไม่เห็นคุณเห็นค่าไม่เคยหันกลับมามองกันในวันเวลาที่คุณ move on ไปข้างหน้าในวันเวลาที่คุณ ทิ้งอุปสรรคทุกๆอย่างไปข้างหน้าของคุณแล้วนะครับ มีพลังงานของเจ็ดดาบการพูดโกหกการพูดหลอกลวงความพูดไม่จริงการทำอะไรลับหลังกับสิ่งที่ผ่านมากับความ การทำให้ความรู้สึกของเราอ่ะมันพังไปแล้วนะครับ มีพลังงานของ The Sun เป็นพลังงานของความสำเร็จความสมหวังกับอนาคตกับความตั้งใจกับความ ตั้งใจมองถึงอนาคตความสำเร็จโอกาสและความสำเร็จของคุณช่วงนี้นะครับจะมีการที่ประสบความสำเร็จนะครับมีพลังงานของฮากัสนะครับเป็นพลังงานแห่งความ ที่อาจที่จะเจอเหตุการณ์ที่ควบคุมไม่ได้เป็นพลังงานแห่งการทดสอบ ในจิตใต้สำนึกของคุณนะครับในจิตวิญญาณของคุณนะอ่ามีพลังงานแห่งความมุ่งมั่นความตั้งใจหรือชาวธาตุไฟช่วงนี้อาจจะโฟกัสถึงเรื่องงาน เรื่องความรับผิดชอบเรื่องหน้าที่ความขยันความมุ่งมั่นของคุณซะมากกว่าการความตั้งใจในทำในสิ่งที่คุณ ทุ่มเทลงแรงลงใจไปโอกาสและความประสบความสำเร็จรอคุณอยู่นะครับมันจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการพัฒนาในการ ทำทุกๆอย่างเนี่ยด้วยความตั้งใจของคุณนะครับมีพลังงานของ ความเจ้าชู้ความหลอกลวงกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเจอคนที่หลอกลวงทำอะไรลับหลังกันพูดโกหกทำพูดไม่จริง ช่วงนี้อยู่ก็ได้นะครับกับความสะสมกับสิ่งที่ผ่านมานะครับความรักช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่ เข้ามาเริ่มต้นนะครับอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณก็ได้คนที่อายุแตกต่างกับคุณก็ได้จะมีการวนคับเข้ามาจะมีการที่เหมือน infinity การที่จะเข้ามา พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์แต่ลึกๆแล้วมันมีพลังงานแห่งการ move on ออกมาจากความคิดยังที่ยังมีกำแพงในการปิดกั้นการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในสิ่งต่างๆตัวของคุณอยู่นะการกลับมาคิดการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่าช่วงนี้นะครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ขอดูพลังงานอดีตที่ผ่านมาหน่อยนะครับของชาวธาตุไฟ เป็นพลังงานของเดทจบเลิกลาพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะครับความรู้สึกที่มันผิดหวังความรู้สึกที่มันเสียใจมันอาจที่จะจบ ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะครับอาจที่จะตบจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง Eight of Cups เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นสิ่งดีๆโอกาสความรักครั้งใหม่กำลังที่จะเข้ามาหาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับคือการที่จะกลับมาดูแลหัวใจหัวใจเนี่ยจะมอบให้กับคนที่ใช่ให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่าให้กับคนที่รู้ค่านะครับมีพลังงานของความนิ่งความเงียบ กลับมานิ่งที่ตัวของคุณเองกลับมานิ่งในความรู้สึกกลับมาพักผ่อนผ่อนคลายในความรู้สึกในความคิดต่างๆของคุณอยู่นะครับมีพลังงานของสิบไม้เท้าเป็นพลังงานของความรับผิดชอบหน้าที่การงานในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้มีพลังงานแห่งความทุ่มเทความเอาใจใส่กับอดีตที่ผ่านมาวางแผนถึงอนาคตในสิ่งที่คุณตั้งใจในสิ่งที่คุณหวังไว้นะครับมีพลังงานของเดอะซาตาเป็นพลังงานแห่งการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเองกลับมามีเสน่ห์แสงดาวแห่งออร่าแห่งความสุขแสงดาวแห่ง ความสุขต่างๆอยู่ที่ตัวของคุณกับสิ่งที่คุณอธิษฐานขอพรต่อจักรวาลต่อดวงดาวต่อ สิ่งดีๆเนี่ยจะนำทางให้คุณได้เจอคนที่ดีๆเข้ามาใน ความรักความสัมพันธ์กับสิ่งที่ผ่านมานะครับมีพลังงานของ หกถ้วยเป็นพลังงานของคนเก่าๆ คนเดิมๆที่ยังคิดถึงวันเก่าๆ กับสิ่งที่เขาทำให้คุณผิดหวังหรือเปล่า มันมีพลังงานของเดวิลเป็นพลังงานของการติด พันธนาการกับความรู้สึกเดิมๆ กับความรู้สึกเก่าๆ ในวันเวลาที่คิดถึงใครสักคนหนึ่ง กับวันเวลาที่คิดถึงวันที่เราเลิกลาจบออกมาในวันเวลาที่เรา move on ออกมาจากความรู้สึกต่างๆนะครับ มีพลังงานของ แปดถ้วยเป็นพลังงานของคนที่เดินออกมาจากความรู้สึกทิ้ง มันเหมือนเป็นพลังงานของความไม่เติมเต็มกับสิ่งที่คุณได้รับกับสิ่งที่คุณจบออกมานะครับ กับการเดินหันหลังสู่ ทิ้งกับความ ที่ไม่เอาใจใส่ความไม่เติมเต็มสู่เส้นทางของคุณแล้วก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสเป็นพลังงานของการกลับมานิ่งมีเสน่ห์เป็นคนที่เอาใจใส่คน ที่เข้ามาในความรัก คุณเป็นคนที่ทุ่มเทเป็นคนที่ดูแลใครแล้วอ่ะคุณทุ่มเทให้เต็มที่เอาใจใส่รักและกับสิ่งที่ได้กลับมามันเหมือนสิ่งที่น้อย กว่าที่ให้ไปนะครับกับสิ่งที่ผ่านมานะครับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่ากันไม่เคยเห็นสิ่งดีๆที่เรามอบให้แก่กันและกันนะครับกับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นพลังงานของ Judgment การหลุดพ้นการตื่นรู้หลุดพ้นแห่งผลแห่งการกระทำของอดีตที่ผ่านมาแล้ว ก็ได้นะครับกับความรู้สึกต่างๆนี่มีมีพลังงานของ Queen of Wands เป็นพลังงานของคนที่ กลับมามีเสน่ห์โฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเอง กลับมานิ่งกลับมาเหมือนมีพลังงานแห่งไฟเป็นพลังงานแห่งความตั้งใจความพยายามความทุ่มเท ความตั้งใจของคุณอยู่ช่วงนี้นะเป็นพลังงานแห่งความตั้งใจทำหน้าที่การงานโอกาสและความประสบความสำเร็จต่างๆคนที่จะเข้ามาอาจจะเป็นสายงานเดียวกับคุณก็ได้นะครับอาจจะเป็นเพื่อนแนะนำให้สายงานเดียวกันคนที่เข้ามาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความตั้งใจเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่มุ่งมั่น พอๆกันเป็นคนที่อาจที่จะเป็นคนที่ Knight of Cup เป็นพลังงานของกัลยาณมิตรที่ดีจะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือคนเก่าๆเนี่ย คิดได้ในวันเวลาที่เราจบออกมาในวันเวลาที่เรา move on ออกมาจากความรู้สึกต่างๆมีคนเก่าๆที่ยังที่ยังอยากที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสในการของ้อขอคืนดีอาจที่จะรู้ถึงผลแห่งการกระทำของเขาแล้วเพราะมีพลังงานไพ่ Judgment เข้ามาเป็นพลังงานแห่งผลแห่งการกระทำผลวิบากกรรมที่เขาทำกับคุณไว้เยอะหรือกับสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจที่จะหลุดพ้นออกจากผลแห่งการกระทำของเขาแล้วจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะครับมีพลังงานแห่งความนิ่งความเงียบขึ้นการวางแผนถึงอนาคตการวางแผนถึงสิ่งต่างๆที่ตัวของคุณเองการวางแผนเอาใจใส่ตัวของคุณเองการกลับมานิ่งในความรู้สึกกลับมานิ่งในหัวใจในวันเวลาที่เราอยู่ได้แล้วในวันเวลาที่เรา move on ออกมาจากความรู้สึกต่างๆกับวันเวลาที่เราทิ้งปัญหาทั้งหมดแล้วเริ่มต้นใหม่ที่ตัวของเราเองอีกครั้งหนึ่งการกลับมามีกำแพงในความรู้สึกในหัวใจการมีกำแพงใน ต่างๆเนี่ยอาจที่จะมีฝ่ายใดที่ปิดกั้นการมีกำแพงเพราะความรู้สึกที่มันผิดหวังเพราะความรู้สึกที่มันเดินออกมาจากความไม่เข้าใจกัน ไม่เคย เห็นคุณค่ากันนะครับ มีพลังงานของ Devil เป็นพลังงานแห่งการเจ้าชู้เป็นพลังงานแห่งความลับการปิดบังความหลอกลวงยังมีพันธนาการในความรู้สึกในความคิดยังลืมใครเอาออกใครออกจากความคิดความรู้สึกต่างๆไม่ได้มันเหมือนมีพลังงานของโซ่ที่คล้องกันไว้อยู่ในความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันยังตัดกันไม่ขาดนะครับกับคนเก่าๆที่อยากที่จะกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีนะครับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับขอดูพลังงานปัจจุบันหน่อยนะครับ ขอดูพลังงานปัจจุบันของชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูครับ มีพลังงานของ The Hanged Man ความรู้สึกที่มันเสียใจความรู้สึกที่มันไปต่อไม่ได้ความรู้สึกที่มันกลับไม่ถึงในความคิดเป็นคนที่เสียสละอยู่ฝ่ายเดียวทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวรักอยู่ฝ่ายเดียว ไม่เห็นค่ากัน มีพลังงานของ Knight of Cup เป็นพลังงานของกัลยาณมิตรที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์จะเข้ามาขอโอกาสการเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินกันพฤษภมังกร ชาวมังกรลัคนามังกรชาวกันลัคนากันนะครับอ่ามีพลังงานของการปิดกั้นการมีกำแพงกับความรู้สึกที่ผ่านมาหรือตอนนี้ยังมีความแพงกับความรู้สึกเดิมๆยังเอาใครออกจากความคิดไม่ได้อย่างที่ไม่ยังไม่อยากที่จะเปิดใจให้กับคน ใหม่ก็ได้นะครับมีพลังงานของเดทจบเลิกลาพ่อไม้แม่ไม้กับความรู้สึกที่มันจบไปแล้วกับความรู้สึกที่มัน เป็นความรู้สึกที่มันเสียใจผิดหวังอยู่ฝ่ายเดียวนะครับมีพลังงานของ การพันธนาการกับความรู้สึกมีพลังงานของเดวิลอยู่นะเป็นพลังงานแห่งความหลอกลวงเป็นพลังงานแห่งความที่ยังมีความเจ้าชู้อยู่ยังมีความที่ไม่เข้าใจกันยังมีความคิดที่ คิดที่เหมือนเป็นพลังงานของการติดพันธนาการในความรู้สึกกันและกันอยู่ยังตัดกันไม่ขาดนะครับมีพลังงานแห่งการ ที่ยังตัดกันไม่ขาดนะมีพลังงานของ หกเหรียญเป็นพลังงานแห่งความ ทุ่มเทเท่าไหร่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่ให้และเป็นผู้ไม่รับรับพอๆกันนะครับมีพลังงานแห่งการ เป็นผู้ให้เหมือนเป็นผู้ให้อยู่ฝ่ายเดียวทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวรักอยู่ฝ่ายเดียวนะครับมีพลังงานของ Knight of Wands เป็นพลังงานแห่งการขับเคลื่อนไปข้างหน้าสิ่งต่างๆเนี่ยอาจจะดูถึงความมุ่งมั่นของตัวของคุณเองอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องงานเรื่องความ ตอนนี้ของคุณอยู่ความรับผิดชอบต่างๆของคุณอยู่นะครับกับสิ่งที่ผ่านมามีคนที่เครียดอยู่ฝ่ายเดียวทุกข์อยู่ฝ่ายเดียวกดดันเหมือนโดนทิ่มแทงหัวใจเหมือนความรู้สึกที่มัน กดดันซึ่งกันและกันนะมีความผิดหวังมีความทุกข์มีความเศร้ายังคิดถึงวันเก่าๆวันเดิมๆที่เราเคยเป็นครอบเป็นครัว กันอยู่นะครับมีพลังงานของสองดาบเป็นพลังงานของการลังเลความตัดสินใจยังตัดสินใจไม่ได้กับความรู้สึกเนี้ยยังตัดสินใจออกมาจากกำแพงหรือมีฝ่ายที่ปิดกั้นการมีกำแพง ไปแล้วนะครับมีพลังงานของ Page of Wands เป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นครั้งใหม่ของคุณอีกครั้งหนึ่งถ้าเข้ามาเป็นพลังงานของ Devil ยังมีคนที่ ยังมีเหมือนเป็นพลังงานแห่งการหลอกลวงนะครับ มีพลังงานแห่งการกลับมาง้อขอโอกาส กันอีกครั้งอะนะอ่ามีพลังงานของ The Hermit การกลับมาคิดกลับมาทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมากับการกระทำของเขาซะมากกว่า ที่ทำให้ เราต้องจบมาเลิกลาออกมา มีฝ่ายที่โดนทิ่มแทง มีฝ่ายที่หลอกลวงซึ่งกันและกันไม่เข้าใจ ในความรัก กันนะครับอ่าเป็นฝ่ายที่หลอกลวง มีความลับปิดบังกัน นะอ่า มีพลังงานแห่งการกลับมาเข้มแข็งในตัวของคุณนะครับ Strength คุณเป็นคนที่เคยพยายามและกับความรักกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เป็นฝ่ายเขาเองแล้วแหละตอนเนี้ยจะรู้ถึงผลแห่งการกระทำ The Moon เป็นฝ่ายเขาที่ต้องต้องคิดถึงเราเองในวันเวลาที่เราอยู่ได้ในเวลาที่เราโฟกัสถึงเรื่องต่างๆของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเองซะมากกว่านะครับ ชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูเป็นพลังงานของความเหนื่อยและกับความพยายามเหนื่อยและกับความทุ่มเท เหมือนยังมีบาดแผลในความรู้สึกบาดแผลที่ได้รับมา มันยังมีความสะสมอยู่นะ The Star การกลับมามีความสุขที่อยู่กับตัวเอง การกลับมาโฟกัสถึงสิ่งต่างๆที่อยู่กับตัวเอง เห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณเองนะครับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Judgment โชคชะตานำพา สิ่งดีๆเข้ามานะครับ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปในความรู้สึกนะ ในความรู้สึกที่ต้องปล่อยเข้าไป รอคนที่ใช่สำหรับเรา รอคนที่เข้ามาเติมเต็ม รอคนที่เป็นคนที่ มีความ สุข ที่จะเข้ามานะครับ เหมือนโชคชะตาพรหมลิขิตนำทางให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน แต่ตอนนี้อาจจะมีพลังงานของ Devil อยู่นะ อืม มีพลังงานของ The Chariot เป็นพลังงานของความเข้มแข็งความอดทนกับสิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะมองการขับเคลื่อนไปข้างหน้าต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีเกณฑ์เดินทางช่วงนี้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของ Queen of Cup การกลับมาดูแลหัวใจของคุณ การกลับมาถือหัวใจของคุณไว้ การกลับมาถือสิ่งดีๆ ก็คือหัวใจของคุณถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกหัวใจเนี้ยจะมอบให้กับคนที่เห็นคุณเห็นค่า ให้กับคนที่รักกันจริงๆ ให้กับคนที่ เข้าใจในหัวใจกัน ทุ่มเทกัน รักกัน ไม่ใช่เป็นคนที่หลอกลวง ไม่ใช่เป็นคนที่ทำอะไรลับหลัง ไม่ใช่เป็นคนที่คบไปเรื่อยนะครับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะอ่าขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ของคนที่จะเข้ามานะครับ ขอดูพลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์นะครับ มีพลังงานของ เก้าถ้วย เก้าถ้วยอาจจะเป็นคนที่รักเพศเดียวกันก็ได้นะครับ อาจจะเป็นคนการที่เคยไม่เติมเต็มซึ่งกันและกัน คนที่ จะเข้ามาตอนนี้นะครับ มีจะมีพลังงานของจัสติกจะมีพลังงานของคนที่เข้ามาเป็นความ ความยุติธรรม เป็นพลังงานของความที่เป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันเท่าเทียมกันในความรู้สึกหรือความคิดตอนเนี้ยคุณอาจที่จะจัดระเบียบให้กับตัวเอง หรือวางแผนอนาคตของตัวเองอยู่ก็ได้นะครับ เพราะมีพลังงานแห่งความตั้งใจ ความมุ่งมั่นเป็นพลังงานไพ่ใบแรกของคุณวางแผนถึงอนาคตทางด้านการเงินการงานของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับ มีพลังงานของ The Temperance เป็นพลังงานแห่งการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น มีพลังงานของความสุข The Sun ความสุขความสมหวัง กับสิ่งที่จะเข้ามาช่วงนี้นะครับ มีพลังงานแห่งการเริ่มต้นใหม่กับสิ่ง ใหม่นะครับ การเริ่มต้นที่ตัวของคุณเอง การเริ่มต้นสิ่งดีๆ เริ่มต้นมองอนาคตไปข้างหน้าของคุณ มีพลังงานของ The Tower เป็นพลังงานแห่งการจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังกับความรู้สึกที่พังไปแล้ว มันคงเอากลับคืนมาในความรู้สึกไม่ได้ มันคงเอากลับคืนมาในหัวใจเราไม่ได้ การที่คุณ move on ออกมาสู่เส้นทางของคุณสู่อนาคตของคุณสู่สิ่งดีๆของคุณที่รอคุณอยู่นะครับ โอกาสใหม่ๆ คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่มีเซนส์ คุณเป็นคนที่ ทำ เรียนรู้อะไรได้ เรียนรู้อะไรอย่างสม่ำเสมอ เป็นคนที่ตั้งใจเรียนรู้พัฒนาตัวเองความรับผิดชอบหน้าที่ของคุณตอนนี้ก็ได้นะครับ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ มีพลังงานแห่งการ move on ออกมาจากปัญหาทั้งหมด กับอุปสรรคที่ผ่านมามันก็คงเป็นการที่ไม่ได้รับการแก้ไขสู่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของคุณนะครับ มีพลังงานของเจ็ดเหรียญเป็นพลังงานแห่งการเฝ้ารอ เป็นพลังงานของการรอคอย กับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจที่จะไม่คิดที่จะรอคอยและคุณจะมองถึงโอกาสใหม่ๆความสำเร็จของคุณนะครับ กับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเจอคนที่ไม่เติมเต็มเจอคนที่ไม่เอาใจใส่ซึ่งกันและกันเห็นแต่เรื่องของตัวเองเป็นหลักนะครับ จะมีคนที่เข้ามาเหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่ดี เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้นะครับ อาจจะเป็นคนที่ มีคนที่มาเอาใจใส่มาคอยดูแลมาเติมเต็มซึ่งกันและกันจะมองถึงความสดใส คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ทำให้คุณหัวเราะได้ คนที่จะวางแผนถึงอนาคตไปด้วยกัน มาเป็นครอบเป็นครัวกันนะครับ มาเป็นครอบเป็นครัวกัน พูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกันนะ อ่า จากสิ่งที่คุณเคยรอ คุณอาจที่จะมูฟรอสิ่งดีๆ ข้างหน้าที่จะเข้ามานะครับ มีพลังงานของ Queen of Swords เป็นพลังงานของคนที่เด็ดเดี่ยว เป็นพลังงานของคนที่เข้มแข็ง เป็นปัญหาคนที่เคยพยายามเคยทุ่มเทกับสิ่งที่ผ่านมา ลมที่พัดผ่านไปมันก็คืออุปสรรคที่พัดผ่านไปแล้ว คุณจะฝ่าฟันต่ออุปสรรคข้างหน้าของคุณ เผชิญสู่เส้นทางใหม่ๆของคุณแล้วก็ได้นะครับ กับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นความไม่เข้าใจ มีคนที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์แทรกกลางระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของการที่ ผิดหวังมันยังมีบาดแผลในหัวใจในวันเวลาที่ move on ออกมาจากความรู้สึกกลับมามีความสุขที่อยู่กับตัวเอง ปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงในตัวของคุณนะครับ มีพลังงานของ Knight of Cups รอคนที่ใช่สำหรับเรารอคนที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจ จะเป็นคนที่คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เนี่ยคนคนนี้จะเป็นคนที่อบอุ่นนะมีพลังงานของ The Sun เป็นพลังงานของพระอาทิตย์เป็นพลังงานของคนที่จะเข้ามามีความอบอุ่นมีพลังงานแห่งความเอาใจใส่มีพลังพลังงานของการมาเริ่มต้นความรักที่ดีต่อกันนะครับมีพลังงานของเก้าเหรียญการกลับมาเห็นคุณเห็นค่าในตัวของคุณเองหรือคนคนนี้คิดว่าคุณอ่ะมีค่าสำหรับเขาเป็นคนที่เขาอยากที่จะ ดูแลเอาใจใส่หรือตอนนี้ชาวธาตุไฟอาจจะโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเอง โสดสวยรวยหล่อของคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะครับมีพลังงานนี้เข้ามานะครับมีพลังงานของ The Fool การหลุดพ้นการเริ่มต้นใหม่การโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเองซะมากกว่ามองถึงอนาคตไปข้างหน้าของคุณมองถึงความมั่นคง มองถึงสิ่งต่างๆจะมีเกณฑ์ที่คนคนหนึ่งอ่ะที่จะมาพูดถึงเรื่องอนาคตด้วยกันวางแผนถึงเรื่องอนาคตมาเหมือนอยากที่จะเข้ามาพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะอ่า ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ มีพลังงานของ The High Priestess เป็นพลังงานแห่งการปิด เป็นพลังงานแห่งความลับการปิดบังการซ่อนเร้น นะช่วงนี้อาจจะเจอความรักที่มันปิดบังความที่ซ่อนเร้นซึ่งกันและกันหรือความน้อยใจกับสิ่งที่ผ่านมานะครับมีพลังงานของ The Fool กับความไม่เอาใจใส่ความไม่เติมเต็ม หรือคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังให้คุณเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมานะอ่ามันก็ผ่านไปแล้ว The Emperor การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองมีความสุขที่อยู่กับตัวเองอยู่ในบัลลังก์คุณคุณเป็นคนที่ทุ่มเทคุณเป็นคนที่เอาใจใส่คนที่ คุณดูแลอยู่นะครับมีพลังงานของเจ็ดถ้วยโอกาสใหม่ๆและโอกาสดีๆจะเข้ามา ให้คุณเลือกหรือหาของ ขวัญของฝากให้กับตัวเองหรือสิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณตั้งใจในความฝันของคุณมันจะเป็นการที่จะเป็นการ ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆเป็น ค่อยๆไปนะครับจะประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆที่คุณคิดไว้นะเพราะมีพลังงานของ The Sun นะครับมีพลังงานแห่งการก้าวดาบเอ้ยก้าวไม้เท้านะครับเป็นพลังงานการปิดกั้นการมีกำแพงกับตัวเองหรือกลับมาคิดกลับมาทบทวนกับสิ่งที่ผ่านมากับสิ่งที่เคยผ่านมาแล้วกับสิ่งที่เคยมีความทุกข์ความเศร้าความเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาคุณจะมองถึงความทุ่มเทหรือตอนนี้อาจจะมองถึงความรับผิดชอบหน้าที่การงาน ในตำแหน่ง ที่คุณได้รับอยู่ก็ได้นะครับมีพลังงานของ สี่เหรียญการกลับมาดูแลความรู้สึกของตัวเองซะมากกว่า จักรวาลจะนำทางคนที่ใช่จักรวาลจะนำทางคนที่ เหมือนคนที่คุณเคยอธิษฐานขอพรเหมือนคนที่จะเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันมาเอาใจใส่กันนะครับชาวธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูมีพลังงานของการยังลังเลในการตัดสินใจยังรักพี่เสียดายน้องกับความรู้สึกที่ยังรู้สึกว่ามันยังมีกำแพง อยู่นะอืมมีพลังงานของเจ็ดเหรียญการรอคอยการเฝ้ารอกับสิ่งที่ผ่านมา คุณจะไม่รอแล้วนะครับคุณจะรอมองถึงโอกาสใหม่ๆของคุณมองถึงโอกาสดีๆของคุณกับสิ่งที่จะเข้ามาช่วงนี้ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับมีพลังงานของ Knight of Pentacles การกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองหรือช่วงนี้อาจจะมีคนที่เข้ามาดูแลหัวใจคอย support ซึ่งกันและกันนะครับ มีพลังงานของ สิบถ้วยจะมา พูดถึงเรื่องอนาคตมาการเป็นครอบเป็นครัวซึ่งกันและกันมาเอาใจใส่มาคอยดูแล มาวางแผนถึงเรื่องอนาคต นะ มีพลังงานของ ใน Page of Wands นะครับเป็นพลังงานแห่งการเริ่มต้นสิ่งดีๆเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไปด้วยกันมันจะเป็นการที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในการพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องอนาคตวางแผน ไปด้วยกัน มีความสุขที่ เข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะครับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ